ภาษาไทยใช้ให้ถูก ได้ฟังนักโภชนาการผู้เชี่ยวชาญการทำอาหารทั้งคาวและหวานท่านหนึ่ง ได้กล่าวถึงถ้วยตะไลในรายการวิทยุรายการหนึ่ง หากเป็นนักฟังรุ่นก่อนคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะรู้จักถ้วยตะไลกันเป็นอย่างดี แต่นักฟังรุ่นใหม่คงจะไม่คุ้นเคยกับคำว่าถ้วยตะไลเอาเสียเลย ถ้วยตะไลหมายถึงถ้วยขนาดเล็กๆ มีรูปร่างต่างๆ ใช้ใส่น้ำหรือใส่ขนมก็ได้ หากยังนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงตอนไหว้เจ้าจะมีถ้วยตะไลใส่น้ำชาหรือเหล้า หรือถ้าหากใครชอบกินขนมถ้วย ภาชนะที่ใส่ขนมถ้วยนั่นแหละค่ะ เรียกว่าถ้วยตะไล ถ้วยตะไลโดยมากทำจากเครื่องเคลือบดินเผา และใช้เรียกขนมที่ทำด้วยแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำกะทิ และน้ำตาลปีบใส่ถ้วยตะไลนึ่ง เรียกว่าขนมถ้วยตะไล ถ้วยตะไล คำว่าตะไลสะกดดังนี้ค่ะ ตอเต่าสระอะสระไอไม้มาลายลอลิงค่ะ